สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับที่อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ ก็ มาเดินดู แปลงหญ้าอีกมุมหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็น ที่สปกแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ ปรับที่นะครับ อันนี้เป็น หญ้าขนนะครับที่ผมปลูกเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ทั้งหญ้าขนทั้งกินนีนะครับพี่น้อง ก็เขารอดมาได้นะครับก็น่าจะเลื้อยขยายนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกินนีนะครับ ไม่เห็นมีเม็ดตกงอกนะครับ จะเป็นหญ้าขนนะครับพี่น้อง จะเป็น หินลูกรังนะครับ หินลูกรัง ก็ ขุดลำบากนะครับ รถไถก็ดันลำบากเหมือนกันนะครับ บางทีก็ต้องใช้แมคโครนะครับ ผมใช้วิธีเอา หญ้านะครับมาลงไว้นะครับเพื่อให้วัวเขามุดนะครับ มุดแล้วก็จะเป็นร่องทางเดินนะครับแล้วก็ค่อยๆราบไปนะครับแล้วก็เป็น พื้นที่ ใช้ประโยชน์ไปนะครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับหญ้าขนเริ่มสวยแล้วครับพี่น้องครับ ดีใจครับ พื้นที่ของผมก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ คนอื่นเขาเป็นดินทรายนะครับส่วนผมเป็นดินลูกรังนะครับ อันนี้เป็นกินนีนะครับพี่น้อง กินนีที่เอามาสับๆไว้นะครับก็หวังว่าเขา จะ ค่อยๆมีเม็ดร่วงนะครับค่อยๆแตกขยายพันธุ์นะครับ ส่วนหญ้าขนก็ค่อยๆเลื้อยนะครับ อันนี้เป็นต้นจานนะครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็ปลูก ใช้รถไถ ดันไปนิดหนึ่งแล้วครับก็ ปลูกหญ้าขนนะครับ หน้าฝนก็จะเลื้อยเต็มตรงนี้แหละครับ อันนี้ผมแงะมาตะกี้นะครับนะครับ ฝนเริ่มลงแล้วครับ ท่านใดเลี้ยงวัวนะครับ ก็ แนะนำนะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับประสบการณ์ตรงนะครับผม ผมว่าหญ้าขนเนี่ยทนที่สุดแล้วนะครับ เนเปียนะครับเนี่ยเนเปีย มีปัญหาหน้าแล้งนะครับบางทีก็อายุมากก็ตายนะครับแล้วก็ต้นเวลาเราตัด ไม่ทันนะครับต้นแก่นะครับก็จะมีปัญหาแบบนี้ครับ ส่วนหญ้าขนเนี่ยเขาราบกับพื้นนะครับ ค่อยๆเลื้อยค่อยๆขยายไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เนเปียนะครับเนเปียจักรพรรดินะครับ พี่น้องสังเกตดูต่อนะครับนะครับ ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ตรงนี้ยาขนไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับ พี่น้อง ปลูกนิดเดียวเขาก็จะเลื้อยขยายนะครับ ใน ปีสองปีเขาก็จะเต็มนะครับ ครับฝนเริ่มลงแล้วนะครับ นะครับ เอาฝังไว้แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกขยายเองนะครับ ในมุมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มุมตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนมุมตรงนั้นมีแล้วนะครับ แปลงหญ้าอาหารสัตว์ก็แบบนี้นะครับนะครับทำได้แล้วก็อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ลองตรงนี้อีกสักมุมหนึ่งครับพี่น้อง ช่วงนี้พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกนะครับหญ้าขนเนี่ยเขาโดน น้ำแค่ ครั้งสองครั้งเขาก็ติดแล้วนะครับ สองสามวันนี้จะมีพายุเข้านะครับอันนี้รากนะครับ ผมขุดเอามาทั้งรากเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะฝังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ติดนะครับ มุมตรงนี้ ขยายเองไปเยอะแยะนะครับ แล้วไม่กลัวป่าด้วยครับ หญ้าขนเนี่ยป่าขึ้นสูงเขาก็จะขึ้นตามนะครับ สองสามเมตรเขาก็จะขึ้นตามนะครับ พอขึ้นตามเนี่ยวัวเราก็มุดนะครับ วัวมุดเราก็ ประหยัดการถางป่า อีกนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับวัวเรากินจน เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้เดินมามุมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกินนีนะครับ ยากินนีนะครับพี่น้อง วัวเรากินจน เตียนโล่งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหญ้าขนอีก ที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ อันนี้ผมจุดไฟเผานะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็เลื้อยมาใหม่นะครับพี่น้อง ก็เป็นทุ่งนานะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ทุ่งนาป่านะครับ กับสลับกับที่ทำกินนะครับ บอกกล่าวเล่าเรื่องราวความเป็นอีสานนะครับ ลูกอีสานสุรินทร์นะครับ อีสานใต้ เขมรบัด สำเนียงนะครับ ก็ ออกมาทาง พื้นที่นิดนึงนะครับ สุรินทร์นะครับ ฝั่งอำเภอปราสาทก็จะเป็นใช้ภาษาถิ่นเป็นภาษาเขมรนะครับ ภาษาทางการก็ใช้ภาษาไทยเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านแถวนี้ก็ยังประกาศเป็น สำเนียงท้องถิ่นนะครับ ภาษาท้องถิ่นนะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับ ในบางหมู่บ้านก็จะเป็นลาวนะครับ เป็นสวยนะครับ เราสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ